สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำโลคิแต่เราไม่มีหมวก เราไม่มีหมวกแมว หมวกแมวกับหางแมวตอนนี้ ตอนนี้ในตลาดน่าจะราคาแบบเวอร์มากทูตามูนอะบวกศูนย์สองร้อยก้อน ซื้อไม่ไหวครับผม ต้องมาเปิดหาเอง หางแมวเท่าไหร่วะเนี่ย ราคาแบบหางแมวเจ็ดสิบออน ราคาไม่ไหวครับ แล้วรออะไรอะ ได้มาเที่ยวร้อย ครับ ไม่มีเวลาเสียใจ ไม่มีเวลาให้เสียใจ ถ้าเปิดแล้วได้แปลว่าโลคิยังอยู่กับเรา แค่นั้นแหละ ไป ไป ไปอีก โอ้โห นิ่ง พอจะได้ของมานิดหน่อย แต่กูว่าก็ไม่คุ้มอยู่ดี สุดท้ายก็ต้องเอาไปย่อย ไป ไม่มีเวลาเสียใจ ไม่มีเวลาเสียใจ ไปแล้วจะหมดแล้ว เปลี่ยนเมือง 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 หางแมวสักอันไป ปั๊ปปี้แฮท รัวๆ พูดได้คำเดียวว่า กูซวยแล้ว พูดกันง่ายๆ พูดกันตรงๆ กูซวยแล้วตอนนี้ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยครับผม ได้มาแต่หมวกกระโปรงหมา หมวกกอเรีย รีไซเคิลหกสิบห้าอัน กูจะกดรวดเดียวแล้วจบคลิป เคปะไป ไม่พูดเยอะ กูแตก เป็นการเปิดกาชาที่ไวมาก สิบสี่ฟองสุดท้าย เละ ขออนุญาตเช็คราคาของแป๊บ รูเละห้าออน อันนี้ห้าออน ตากูลายไปหมดแล้ววะแป๊บนึงนะ ใส่คำว่า power สี่ออน กูเละ ขอใช้คำว่า เละ เละมากแม่ ไอ้เหี้ยหางแมวไม่ออกเลยเหรอวะ เหี้ยเราจะเละอย่างนี้ไม่ได้เว้ย แป๊บนึง <coughs> ยังไงต้องต้องได้หางแมวมาบ้างอะไม่งั้นแย่ แย่เราจะไม่ปิดคลิปแบบนี้ เร็วไปก็ไม่ดี อีกร้อยฟองไป กลมๆ เอาหรอก เราจะเดินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เปิดไป เรื่อยๆเรื่อยๆ เดินแล้วก็เปิด เดินแล้วก็เปิด เสพบรรยากาศ เดินแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเอาหรอ ผมขอถามว่า หางแมว อยู่ที่ใด มาเลย เจ็ดแม่ ใจกูจะวาย เยียนใบหูแมวเดี๋ยวเราเอาหูแมวไปตีเลยไม่มีเวลาให้กูเสียใจแล้วแค่นั้นแหละรู้เรื่องนะลุงโฮเกรนเหรอต้องมีอะไรผูกใจวะไป ต่อเนื่อง ไปอโพใจ จบออฟต่อวู้ฮู้ ยิงบอสยิงบอสจีแดม วู้ฮู้โหเลือดเยอะว่ะแต่ไม่ใช่ตอนนี้ดิเลือดอะไว้ก่อน attack speed ลบหนึ่ง ฟรีเก้าอันนี้ดีนะ โหมันบวกฟรีเยอะอยู่แต่เรื่องของแม่งแล้วกัน เฮ้ยอโพใจต้องการอย่าเอิญเยสแมม ขออนุญาตอวดน้องๆแป๊บนึงนะ สุดยอดเป็นไงของจริงลบดิฟช่างมันแคทเอียใบเท่าไหร่วะเดี๋ยวเก็บเอาหมวกเอาหมวกกระหลงโกงออกไปก่อนย่อยวะต้องย่อยวะหูมาแต่หางไม่มีอะดิหางจะร้อยอ้อนอยู่แล้วหางเหอะหางเหอะหางเหอะ หางเหอะ หางเหอะ โอ้ยเฮีย สามอันสุดท้าย หางเหอะ สิบอ้อนสิบอ้อนได้กี่ฟองวะแม่งกูแม่งตาหน้ามือตามัวแล้ววะแป๊บนึงนะมันมันย่อยได้เท่าไหร่วะ สั่งเวยหมาไหมวะ สั่งเวย และขออัญเชิญหางแมวมา โลคีกูใกล้จะมาละ ขาดหางแมวเดี๋ยวแป๊บนึง ฮัลโหลโย
ตึงหมดพี่
พี่ตึงแต่พี่พี่ก็เจ็บหนักอยู่น้องขายหมวก
เอส พี ดี หนึ่งหนึ่งนี่ สี่ร้อยกว่าห้าร้อยหรือเปล่า
เอส พี ดี หนึ่งหนึ่งหูแมวตอนนี้มันขาดเยอะอะ
บวกเจ็ดนะ
หูแมวตอนนี้บวกศูนย์มันก็สองร้อยแล้วอะ
อืมบวกเจ็ดก็ประมาณ ห้าร้อย
บวกเจ็ดห้าร้อยแล้วออฟ เอส พี ดี หนึ่งหนึ่งอะ
ถ้าอย่างละร้อยนะเม็ดละร้อย
เจ็ดร้อยน่าจะเจ็ดร้อยบวก
โอ้โห
อืมสี่ร้อย
ได้ยินอย่างนั้นผมก็ชื่นใจ
ขายเลยแล้วซื้อบวกเจ็ดธรรมดาใช่ไหม
พี่แม็กก็มีพี่แม็กพี่แม็กก็มี
ใช่
ออฟเสียมันก็ไม่ทุเรศนะโอเค
ปรับเอาเปลี่ยนปรับ
ดีเลย
ดีเลย
ตีเบาอะไรลง
ตัวละครหนูว่าปวดเข่าแล้วตอนเนี้ยข้อไม่ดีแล้วตอนนี้นั่งลุกนั่งเยอะ แต่มันไม่หลอดเลย
เฮ้ยโดนโยนวอ
อ้าวโดนโยนวอ
เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้น
โอนวอ
สี่หกตุรกีโดนโยนวอครับ มันเก็บเวลแบบไหนกันเยอะปะมี warp ไหม
มันอยู่ท็อปเยอะท็อปสอง
อ่า
ท็อปสอง
แล้วแม่ง
ท็อปสองเยอะ
โอ้โหกูกำลังหาอะไรทำอยู่พอดี
นี่ไงล่ะ
เค
ไว้ก่อนแล้วกันนะตีเลเวล คิวซีโอโยนวอ
ทุกอย่างจะกลายเป็น พี เค สงคราม
ออกกิว
ปิดคอมก็คืนก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่จริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งพี่คือให้พี่ทามไปขอโทษทุกคนอ่ะ
มันอยู่หนึ่งอาทิตย์มันอยู่หนึ่งอาทิตย์มั้งไม่บอกว่า
โอ้ท่านซีโอ
อันดีโอโยนวอ แย่แล้วโดนทันทีโอโยนวอ
ผมซื้อซื้อ
อยู่
ไม่ไหวก็ย้าย
ไม่ไหวก็ย้ายเติม
ใครตอบเขาว่าไม่ไหววะ
พี่ตามไปขอโทษไปผมมีช่อดอกไม้ให้พี่เอาไหม มีใครมี warp มีใครมี warp อันนี้บ้างวะ warp ลาเชลอะไอโซนิก warp ลาเชลมีป่ะ
เปิดเปิดวาลาเชลให้หน่อย
ไอ้เหี้ยแอบเหลากูใหญ่เลย
โซนิกไปไหนกูไปด้วย
ใช่เหลากูใหญ่เลย
ที่ไหนที่ไหน
เหลากูใหญ่เลย
เออเออคำเจอคำใส่ทำไมกูตีไม่ได้วะโอ้ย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  ใจเย็นกับพี่ชายโอ้ยมึงอยากยากับพี่ ทำไมกูแทงไม่ได้วะ
กดชิปกดชิป
โอ้ยข้างนอกแม่งสว่างจัด
มันต้องกดชิปมันต้องกดชิป
เนี่ยแทงไม่ได้จริงนะ ไม่ผมกดแทงไม่ได้วะคืออะไรวะ
อยู่ลานลานสิบสองเนี่ย
ต้อง เอ็น เอส เหรอ เอ้ยทำไมนอกนอกแบบมันอันนี้ไม่ได้วะ
รีลองรีตัวดิ
ไม่กดกดแทงไม่ได้อะ
วางจอวาง
กดชิปยังอ่ะ
กดแล้วเมื่อกี้กดตลัด เอ็น เอส ตลัดชิปอะไรแล้ว
มันต้องกดมันต้องกดชิปตลอดเลยมั้งหรือ alternate วะ สักอย่างนึงอะ
มันต้องกดยิงก่อน
เนี่ย เนี่ยแทงไม่ได้ ต้องตาย
อ๋ออันนี้คือ วาย จี จี เหรอ
ไอ้เหี้ยไหนวิ่ง
กูก็กดชิปไปแล้วไง
มาดิมาใกล้ๆต้นตีนกูนี่
นี่เอาเรื่องค่ะ
นี่ไงผมยังผมยังฆ่ามันอยู่เลย
ทำไมกูกดไม่ได้วะแชทยังเห็นปะ เหี้ยอย่างงี้แอดมันก็ต้องอาละวาดแบบว่าแอสซินอะเก่งสุดแล้ว แบบแบบเนี้ย
ไปเล่นแอดดีกว่าไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหี้ยแบบแบบนี้แอดเก่งสุดแล้วไหนวะโย
ฆ่ามันไม่ได้มันฟรีเยอะมาก
ไหนอยู่ไหนอะ
สองแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้
ลงล่างมาดิลงล่างมาดิ
โอ้ เอาเรื่องจ้ะ
ลงลงเลขห้าลง เนี่ยช่วยอาทีพี่เต้ย
กูแทงไม่ได้เนี่ย
กดชิปกดชิปค้าง
กูกดแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
มึงเห็นไหมเนี่ยกูเรียกว่าเออ
เก็บสาม
กลางเส้นเลยพี่
ไอ้เหี้ยอย่างงี้แม่งยากมากเลยว่ะ
กูบอกเลยนะว่าอีกสักพักหนึ่งมันจะมาแบบนี้กัน
อย่าตามผม
ใครไม่มีแบ็คสไลด์มึงไอ้เหี้ยเล่นข้างนอกอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันขึ้นเครื่องบินกันมาแล้วเหรอเฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่นี่เออมึงทำทรงเอานกยิงเหรอปะนี่
แล้วมึงโยนน้อง
พี่ตามอยู่ไหนเครื่องบินลำไหนไม่พี่อยู่ตรงไหนเมืองนักดาบเหรอหรือว่าอะไร
ต่อยกับบนเครื่องบินได้ด้วยเหรอ
ไอ้เครื่องบินเนี่ยตรงไหน กลับบ้านเมืองไอ้ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวไอ้สัตว์ ไม่คือเครื่องบินตรงไหน
บนเครื่องบินนะ
ไอ้สัตว์เครื่องบินลาเชลเครื่องบินไหนวะเนี่ย
ไปรอไปรอแมปข้างล่าง
อีสูดอีสูดบอลลูนอีสูด
อ้าวไอ้เหี้ยกูตีไม่ได้นี่ เป็นไอ้เหี้ยกัปตันไหมรัดเข็มขัดมันทำอะไรกันไม่ได้ กัปตันบอกแล้วเข็มขัดตรงเนี้ย ตีไม่ได้ไหวระบบหัว ตีธรรมดาแม่งไม่ได้อีกไอ้สัตว์ ปัดกูทีดิดกูดิดกูพี่ทำดิดกู ดิดกูที ดิดกู
อยู่แบบไหนกันวะ
ข้ามนี่หมูพี่หมูตูนข้ามมาหน่อยผมผมแทงไม่
เออเออ เออ เออ ดู something fuck ไอ้เหี้ยมันแทงยากไปเว้ย
บอกมันให้เอาเอาชิปออกดิยัดแม่
ไม่มันมันต้องแทงกัน โอ้ทำไม่ได้หรอก
พี่พี่ปิดพี่ปิดปิดชิปยังไง
ปิดหมดแล้ว เอ็น เอส อีกทีเหรอ เนี่ยกดชิปเองแล้วเนี่ย ลากมาชั้นสองลากมาชั้นสอง ลากลากลากเข้ามาชั้นสองที ลากลากไปชั้นสองที
ไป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 
ชั้นสองอะไรพี่ไปชั้นสองเหรอ
เอ้ยลากชั้นสามชั้นสาม ชั้นสองก็
ชั้นแดงๆเนี่ยมันอยู่ทั้งทั้งกิวเลย
ไม่ได้กูแทงไม่ได้คีย์บอร์ดกูมีปัญหาน้อง
อ๋อ
ไปแมปพีเคไปแมปพีเคชั้นสามเปลี่ยนสนามเปลี่ยนสนาม
เปลี่ยนสนามมึงเปลี่ยนสนามให้กูหน่อยกูยังไม่ได้แทงเลยแต่กูโดนแทงอย่างเดียวเนี่ย
เข้าเข้าชั้น พี เค เร็วเข้าชั้น พี เค เร็วเพื่อน
เปลี่ยนสนามเปลี่ยนสนาม
สนามคือเลขแปดใช่ไหมชั้นสามอะ
ใช่ใช่ใช่มาชั้นสามมาชั้นบอสอะ
ไปครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยมาตรงเต็มเลยหน้าฟ้าละใครเข้ามาปุ๊บบินก่อนนะ
เอ้าไอ้เหี้ย
ก่อนเข้ามาปุ๊บบินก่อน เยอะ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  แบบนี้ไม่ต้องเปิดคลิป
มีม็อกม็อก
วิ่ง วิ่ง
เอาลงมันตั้งเล่นก่อนไหมพี่
พี่มันมีพี่แต่ไม่ได้
นี้เราไปไหน
มาพี่มาพี่
ทางเข้า วิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ววิ่ง
เทิร์นกูบ้างแล้วไอ้สัตว์ มาดิพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวกูโดนกูโดนบูลลี่อยู่กูโดนบูลลี่อยู่มึงอยู่ไหนกันนั่น
อยู่เนี่ย
มาเร็ว
พามันตายพามันตาย
โอ้ยกูแข็งกูแข็งกูแข็ง
กูทำมันยิง ตาย
มาแลนดีพี่ตามพี่ตามอยู่ไหนขอเดี๋ยวพี่ตามหน่อย พี่อยู่ไหนผมขอแลนหน่อย อยู่ไหนกันวะ
ไอ้แม่งหมกยิวนี่มันทำให้กูเดินไม่ได้นะครับ
ไม่แบบนี้มันโดนโดนไอ้พวกเนี้ยนี่เอาวีมาบูลลี่มันเล่นยาก อยู่ไหนกันนะ มาแล้วอยู่ อยู่ทางเข้าใช่ไหม ไปรวมที่ทางเข้าคนเล่นกี่คนนะ เฮ้ยใส่กดผิดเอากดมั่วไปเลย
เลขสามเลขสาม เลขสาม
เฮ้ยใครอยู่ในแรงมึงเต้นมึงเต้นให้กูทีนี้ไอ้บาดแดนอะ
ไป
ไอออนไอออนบาดแดนอยู่วะเต้นหน่อยดิ
โอ้ เดินเหลา
สู้นาแลนอยู่สู้นาแลนอยู่
เดินเหลาเดินเหลาเดินเหลา
พี่ก็ดิดมันสิพี่ตาม ไอ้เหี้ยกูเหลือจะเชื่อ เร็วกูสู้มันอยู่มึงขึ้นมาดิ ลุกมาเลยกูสู้มันอยู่
ใส่ทำไปยี่อยู่
โอ้พี่หมายปัดที่ปัดที่ปัดที่ปัดผมที
กูโดนทั้งดำทั้งแดงเออ
ไอ้เหี้ยทีมแม่งโคตรกากเลยสัส เหี้ยโวยยุกกิวไปไปคือไม่ได้หรอกจริง
เอาไปแล้วเหรอ
อ้าวเหี้ยโดนอีก อ่าดีๆนะ ไม่มีเพื่อนนะตรงเนี้ย อ่ะตรงนี้ไม่มีเพื่อนนะอ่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 ะ อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะ
เนี่ยผมจะสูแล้วพี่นี่ยังไม่รอดเลย
เนี่ยพี่กูไม่มีซักไม่มีหลงแล้ว
โอ้ เฮ้ยเอ็มเอ็มวีมันดักหน้ากูนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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 
รูปคมไงพี่ทำ
เนี่ยแต่เสกเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ตอนไปกินไปแก้ว
เนี่ยแอปตรง
อุ้ย เราจอดหน้าวับเราจอดหน้าวับก่อนเข้าชั้นสาม
อะไรได้อยู่
รวมมารวมมารวมกันเก้าก่อนมามามา
ไปกล้าใช่ไหมโอเค ดีไป
พาแอปมาด้วยพาแอปมาด้วย พาแอปมาด้วย เร็ว ตอนนี้
มันกลับแล้วกลับแล้ว
ซับไปไหนอะซับไปไหน
ตอนที่พี่
มามามา
กูไม่มีหินแล้วกูไม่มีหินแล้ว
โย ทำอีกเดี๋ยวนี้
โอ้กูยืนทำหินแม่งเลิกเลิกเล่นกันพอดีอะ
อันนี้คือทำอะไรเนี่ย
เออ
มันโผล่มาแล้วพี่มันโผล่มาแล้วคู่สองตัววิ่งไปหาทางพี่แล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว แต่กูบัง
อย่าย่อมันดิ
แต่กูบัง
เอาไงอะ
อยู่อยู่อยู่
กดดิมันล็อกไม่ออกนะ
กดก็เฮียละ
มันโผล่ มันโผล่ไปแล้วพี่มันโผล่ไปประมาณสิบคนพี่
ไม่ได้เฮีย
มันไปแล้วพี่ยี่สิบคนพี่ยี่สิบคน
รีบตอบรีบตอบ
แดงแดงแดง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รถเอตีเขารถเอรถเอรถเอ
ไปไปไป
ถือว่าแทงถือว่าแทง
มองมองมองพี่
ใครคือเพื่อนใครคือศัตรูแล้วกูหาไม่เจอนะ นี่ไง
พี่มันไปแล้วมันแห่ไปแล้ว
มาแล้วเปล่า
มันแห่ไปแล้วพี่
พี่กูมา
แทง แทงก็คงถูก
เก้าเต็มไปแล้ว
โอ้ยโดนตีโดนตี
เดินต่อแปด
อ่าไม่ได้แฟนหน่อย
เดินต่อเลขแปดมันอยู่เลขเก้า ลากมา
พี่ทาวิ่งพี่ทาวิ่งพี่ทาวิ่งไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เยอะโลกไม่มี
หมดเวยตาย เวยตายตายดูหน่อยดูหน่อยเอาหมดเอาหมด
ลาก่อน พี่ทาวิ่งเกินแล้วเดี๋ยวจะบูลลี่เรา
ไอ้เพื่อนเพื่อนยังอยู่ในเน็ตหรือเปล่าขอเสียง
ไม่มีแล้ว
กูเหยียนมึงเต้นให้กูที
มันผมคืนศพผมคืนได้
ไอ้ผู้ผู้เหยียนผู้เหยียนเตรียมเตรียมตัวปะ มีใครบ้างวะเนี่ย
ได้
มีใครบ้างวะเนี่ย